สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันในเช้าวันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคมนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะเป็นวันแรกนะครับที่ฝนเริ่มที่จะกลับมาเยอะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ถึงเช้าต่อเนื่องนะครับก็มีฝนตก ถล่มไปหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะ โซนอีสานนะครับโซนภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ภาคเหนือบางส่วนนะครับก็มีฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ ตกหนักมาตั้งแต่รอบดึกนะครับตั้งแต่เกือบเที่ยงคืนตั้งแต่เที่ยงคืนมาจนถึงณเวลานี้ บางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับ ก็ น่าจะตกต่อเนื่องไปอีก 2-3 วันนะครับโดยเฉพาะเน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ รวมทั้งภาคใต้บางส่วนแล้วก็วันนี้มีฝนตกชุกนะครับเมื่อเช็คสภาพอากาศในช่วงเช้านะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่แถวอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ ภาคเหนือตอนบนทางด้านตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายน่านนะครับพะเยา แล้วก็ภาคอีสานก็เป็นในส่วนของอุดรธานีหนองคาย หนองบัวลำพูบึงกาฬโซนนี้นะครับที่มีกลุ่มเมฆฝนที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มฝนขนาดกลุ่มเมฆปกคลุมทั่วประเทศนะครับในวันนี้ เดี๋ยวเช็คฝนสดในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็จะเจอกลุ่มฝนอยู่ในหลายพื้นที่นะครับวันนี้ ฝนจ่อถล่มหนักยังตกหนักต่อเนื่องอยู่นะครับ แถวภาคเหนือนะครับโซนนี้ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าฝนตกหนักนะครับ แถวเชียงรายนะครับเชียงราย พะเยาน่านนะครับเชียงรายพะเยาน่านซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการไว้เมื่อคืนนี้นะครับ เชียงรายพะเยาน่านนะครับแล้วก็แถวภาคอีสานตอนนี้ฝนก็กำลังตกต่อเนื่องแต่เมื่อคืนนี้ก็คือ อุดรธานีนะครับ หนองคาย บึงกาฬสกลนครบางส่วนนะครับที่ฝนกำลังตกอยู่ณช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูทิศทางฝนนิดนึงนะครับก็เคลื่อนที่ไปทางด้านทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับที่ดูลักษณะการเคลื่อนที่นะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนจะเริ่มกลับมาชุกนะครับในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะนี่นะครับสองพื้นที่นี้ก็คือภาคเหนือทางด้านตะวันออกกับภาคอีสานตอนบนรวมทั้ง อีสานตอนล่างด้วยนะครับ ซึ่งก็ถ้าดูลักษณะโมเดลล่าสุดนะครับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศนะครับแจ้งเตือนนะครับ วันนี้ มีฝนตกนะครับมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักทั้งหมด 22 จังหวัดนะครับ ก็เริ่มที่จะกลับมามากขึ้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ 2-3 วันก่อนหน้านี้ฝนตกเยอะแล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปเนื่องจากอิทธิพลของพายุ ทกซูรีนะครับที่ มาดูดความชื้นไปนะครับส่งผลทำให้ฝนลดลงตอนนี้พายุก็ขึ้นฝั่งไปแล้วแล้วก็เริ่มที่จะอ่อนกำลังลง ประเทศไทยก็เริ่มกลับมามีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ สำหรับพื้นที่ 22 จังหวัดที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับแล้วก็บางจังหวัดก็กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับณช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ยังตกน่าจะตกต่อเนื่องไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายจะน่าจะมีมาเติมเรื่อยๆนะครับ สำหรับจังหวัดที่เสี่ยงฝนตกนะครับ ตกหนักในวันนี้นะครับ แล้วก็บางจังหวัดก็กำลังตกอยู่ประกอบไปด้วย1นะครับเชียงรายนะครับภาคเหนือ1เชียงราย2พะเยา3แพร่4น่าน5อุตรดิตถ์นะครับ5จังหวัดนะครับที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับในส่วนของ ภาคเหนือนะครับขออภัยนะครับอีกจังหวัดหนึ่ง6จังหวัดตากนะครับทางด้านตะวันตกนะครับ จังหวัดตากก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ฝนค่อนข้างจะตกต่อเนื่องนะครับมารอบที่แล้วก็เป็นด้านที่รับมรสุมของภาคเหนือนะครับ เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากนะครับทั้งหมด6จังหวัดของภาคเหนือนะครับ ภาคอีสานนะครับวันนี้ภาคอีสานเรียกว่าประมาณเกือบครึ่งภาคเลยทีเดียวนะครับฝนเยอะนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ1ขอนแก่น2หนองบัวลำพู3อุดรธานี4หนองคาย5สกลนคร6บึงกาฬ7นครพนม8มุกดาหาร9อำนาจเจริญ10อุบลราชธานี11ศรีสะเกษนะครับก็11จังหวัดนะครับที่ เสี่ยงฝนตกหนักนะครับในส่วนของภาคอีสานนะครับก็เฝ้าระวังนะครับภาคเหนือ6ภาคอีสาน11นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของภาคตะวันออกต้องเรียกว่ามาแรง ทุกรอบนะครับในส่วนของจังหวัดตราดนะครับเป็นพื้นที่ จังหวัดเดียวที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้เป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะครับก็คือจังหวัดตราดนะครับ แล้วก็อีก2จังหวัดก็เป็นเสี่ยงสีเหลืองก็คือฝนตกหนักนะครับสีแดงฝนตกหนักมากนะครับ สีเหลืองก็คือระยองและจันทบุรีนะครับ2จังหวัดนะครับระยองกับจันทบุรี2จังหวัดในส่วนของสีเหลือง สีแดงก็คือจังหวัดตราดนะครับ นี่คือพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักแล้วก็ตกหนักมากนะครับ จังหวัด พังงาภาคใต้นะครับประกอบไปด้วย2จังหวัดเหมือนเดิมนะครับก็คือระนองพังงานะครับ ระนอง กับพังงานะครับ2จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมวันนี้ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน21จังหวัดสีเหลืองแล้วก็1จังหวัดสีแดงนะครับประกอบไปด้วยนะครับ1พังงา2ระนอง3ตราด4จันทบุรี5ระยอง6ศรีสะเกษ7อุบลราชธานี8อำนาจเจริญ9มุกดาหาร 10 นครพนม 11 บึงกาฬ 12 สกลนคร 13 อุดรธานี 14 หนองคาย 15 ขอนแก่น 16 หนองบัวลำพู 17 ตาก 18 เชียงราย 19 พะเยา 20 น่าน 21 แพร่ และ 22 อุตรดิตถ์นะครับ ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักและก็หนักมากนะครับ สีแดงกับสีเหลืองวันนี้ แล้วก็ไปดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ วันนี้ทั่วประเทศฝนประมาณ 40-60% ของพื้นที่นะครับ 40-60% ของพื้นที่ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ภาคเหนือนะครับ 40% ของพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง ก็เน้นที่ เชียงรายนะครับ พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และตากนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับ วันนี้เริ่มกลับมาเยอะแล้ว 60% ของพื้นที่นะครับ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ โดยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นที่จังหวัด เลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ เน้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนะครับ ในส่วนของภาคกลางนะครับ 40% ของพื้นที่นะครับ ยังมีฝนเริ่มที่จะกลับมาเยอะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดตราดนะครับ เป็นพื้นที่สีเหลืองขออภัยนะสีแดงนะครับ ฝนตกหนักมาก แล้วก็อีก2จังหวัดฝนตกหนักก็คือระยองจันทบุรีนะครับ นี่คือในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับระนองขึ้นมาคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับพังงาลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ภาคใต้อันดามันวันนี้ฝนเริ่มกลับมาเยอะแล้วเช่นกันนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ระนองและพังงานะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ โดยเน้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ในส่วนของทะเลคลื่นสูง 2 เมตรนะครับห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับก็ขอให้ชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับนี่คือในส่วนของข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ภาพรวมวันนี้ ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับ 40-60% ของพื้นที่นะครับ เมื่อดูในส่วนของแนวโน้มปริมาณฝนสะสมนะครับดูแนวโน้มฝนสะสมใน 24 ชั่วโมงถัดไปนะครับคือวันนี้นะครับวันนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ก็จะเห็นนะครับว่า หลายพื้นที่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก แล้วก็เกิดการสะสมของฝนเยอะนะครับอย่างเช่นภาคเหนือก็โซนนี้นะครับ เชียงรายพะเยาน่านนะครับก็จะเป็น กลุ่มจังหวัดของภาคเหนือที่มีปริมาณฝนสะสมเยอะนะครับใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็แสดงว่ามีฝนเยอะ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดตากนะครับ ก็เป็นไปตามโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะเห็นนะครับมีหลายจังหวัดนะครับเน้นตั้งแต่อีสานตอนบนนะครับอุดรหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมไล่ลงมาถึงมุกดาหารอำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับโซนนี้ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับอีสานใต้ก็มีโอกาสจะเกิดฝน สะสมเยอะเช่นกันบุรีรัมย์นครราชสีมานะครับไล่มานะครับถ้าเป็นภาคเหนือก็เฉียงลงมาตรงนี้ก็พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ พิษณุโลกเพชรบูรณ์ ไล่ลงมาพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ภาคตะวันออกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้ว แล้วก็ระยองจันทบุรีนะครับตราดนะครับเนี่ยจังหวัดตราดซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากนะครับก็จะมีปริมาณฝนสะสมเยอะใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับก็ตามการคาดการณ์ของโมเดลนี้ส่วน ภาคใต้ก็จะเป็นระนองแล้วก็พังงานะครับตรงนี้ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนสะสมเยอะนะครับ นี่คือภาพรวมของฝนเดี๋ยวดู 12 ชั่วโมงนิดนึงนะครับนี่ภายใน 12 ชั่วโมงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ย ก็จะอยู่โซนเดิมนี้นะครับ ภาคเหนือทางด้านตะวันออกภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกตราดจันทบุรีแล้วก็ระนองพังงาฝั่งนี้ภาคใต้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันหยุดยาววันที่2นะครับหลายๆท่านก็ เดินทางออก ต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวหรือว่ากลับไปเยี่ยมบ้านนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของการขับรถเนื่องจากฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับถนนก็จะลื่นนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวัน เสาร์ที่ 29 กรกฎาคมนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดี ครับ